รามเกียรติ์ตอนที่134 ปราบอัศกรรณมารา พระรามนำกองทัพวานรและทหารยักษ์แห่งนครลงกาเดินทัพจากอุทยานเข้ามาประจันหน้ากับกองทัพจากนครจักรวาลของท้าวอัศกรรณมาราที่นครลงกา ท้าวอัศกรรณทอดพระเนตรเห็นกองทัพพระรามยกมาแต่ไกล
มีมนุษย์เป็นจอมทัพในมือถือพระศร อ่อนแอนอรชรทั้งสองคน
คิดแล้วเจ้ากรุงจักรวาลก็ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันแล้วมีบัญชา
ขับรถฝ่ากองทหารขึ้นไป
เมื่อได้ประจันหน้ากับพระรามท้าวอัศกรรณก็ร้องว่า
เว้ยเว้ยมนุษย์ตัวกระจ้อยเสียยิ่งไปกว่าปลายก้อย เหตุใดจึงอาจองค์ทนงใจยกพลมาไล่เข็นฆ่าหมูยักษ์จนเป็นเหตุให้พญาทศกัณฐ์พระสหายรักของเราต้องมาสิ้นสังขาร ทำได้ถึงเพียงนี้ช่างหยาบช้านะมิยำเกรงสุริยวงศ์พรหมา ตัวเรานี้เป็นผู้ครองนครจักรวาลศักดาเลิศลบทาตรีเป็นเจ้าแห่งหมู่มารยักษ์สีบัดนี้เราจะมาเอาชีวิตของเจ้าและพวกพลวานอนคอยดูเถิดจะมิไว้ชีวิตแม้แต่สักตนเดียวจะมิให้เหลือไว้แม้แต่เลือดบนเส้นยาให้สมกับความพาลของพวกเจ้า
พระรามตอบว่าเว้ยเว้ยเจ้ายักษ์ร้ายเจ้านี้ช่างอาถรรพ์มาอวดฤทธิ์ <laughs> ตัวเจ้านั้นเล่ามีดีกว่าพญาทศกัณฐ์เจ้ากรุงลงกากระนั้นหรือมาทำเป็นเจรจาฮึกฮักเช่นนี้เห็นทีว่าคงไม่รู้จักพระการหรือว่าไรบัดเดี๋ยวเธอจะยับเป็นจุนไปด้วยศรชัยของเรา ท้าวอัศกรรณได้ฟังดังนั้นก็โกรธกริ้วดังถูกไฟแผดเผาพระองค์ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันกระทืบบาดแผดเสียงสนั่น
น้อยอวดกล้าจากมาต่อกรกับเราเอาสิแล้วจะได้เห็นกันทหารบุกเข้าไปฟาดฟันให้แหลกคามือ
ขาดคำทหารแห่งนครจักรวาลก็เริ่มโจมตีพร้อมกันทั้งปีกซ้ายและปีกขวาพุ่งซัดอาวุธกันอย่างไม่คิดชีวิตฝ่ายกองทัพวานรก็แยกกันออกตั้งรับเป็นปีกาแล้วตีเข้าไปฉวยชิงอาวุธมาจากฝ่ายยักษ์ใช้อาวุธนั้นโถมแทงไล่ฟันจนพลยักษ์ไม่อาจต้านทานเอาไว้ได้ถึงกับแตกทัพไม่เป็นท่า นายหมวดนายกองแห่งกรุงจักรวาลเห็นทหารฝ่ายตนตกเป็นรองต่างก็แผดเสียงสำแดงอำนาจร้องตวาดพร้อมๆกับไล่ต้อนทหารยักษ์ให้กลับเข้าต่อสู้กับทหารวานร การตะลุมบอลดำเนินไปชั่วระยะหนึ่งครั้นหนุมานเห็นว่ากองทัพฝ่ายตนเป็นต่อจึงได้เผ่นโผนเข้าไปใช้ตรีเพชรเข้าไล่สังหารกองกำลังของฝ่ายศัตรูจนล้มลงไม่นับได้หนุมานบุกเดี่ยวเข้าไปยืนประจันหน้ากับท้าวอัศกรรณมาราที่หน้ารถทรงแล้วร้องว่าเว้ยเว้ยอัศกรรณมาราช่างอหังการหยาบใหญ่ยกพวกพหลพลไกรมาชิงชัยด้วยองค์พระสี่กร ระวังเถิดว่าเสียงจะขาดด้วยพระแสงศรให้พวกวานรกลิ้งเล่นกับพื้นต่างโลกคลี ท้าวอัศกรรณนั้นกริ้วแสนกริ้วเมื่อได้ยินวาจาหยาบช้านั้น
เว้ยอย่าได้มาวสดาของนายเจ้าจนเกินหน้าเจ้าวานรอัปลักษณ์ตัวเราผู้ทรงเดชาเป็นผู้แกล้วกล้าชำนาญฤทธิ์ถึงเวลาของเจ้ามนุษย์สองพี่น้องนี่แล้วต่อให้เจ้าก็เถิดอย่าพึงคิดว่าจะรอดชีวิตกลับไปได้
สิ้นคำท้าวอัศกรรณก็กระทืบบาทกวัดแกว่งอาวุธ
ขับรถเข้าไปสังหารให้สิ้นอย่าให้เหลือรอดไปได้
เมื่อรถศึกบุกเข้ามาหนุมานก็หาได้เกรงกลัวไม่ทหารเอกของพระรามโลดโผนโจรทยานเข้าโถมถีบท้าวอัศกรรณผู้ยืนอยู่บนรถศึก ทำให้รถนั้นแหลกลงไปพร้อมๆกับสารถีและไกรสอนเทียมรถท้าวอัศกรรณตกลงมาอยู่กับพื้นดินด้วยความโมโหพระองค์ทรงแผลงศรออกไปในทันที พลันก็เกิดเป็นศรนับพันเล่มแหวกอากาศไปด้วยเสียงกัมปนาทต้องพลวานรจนล้มตายทำให้เกิดความวุ่นวายในกองทัพของฝ่ายพระรามพระองค์จึงทรงชักพระแสงศรพรหมาสขึ้นหนาวแล้วแผลงออกไปเป็นการตอบโต้ เกิดเสียงเปรี้ยงดังฟ้าร้องสะเทือนไปถึงชั้นดุสิตทำให้เกิดลมพัดไปทั่วทั้ง8ทิศทหารวานรจึงต่างได้ชีวิตคืนมาแล้วพระศรพรหมาสนั้นก็ได้ตรงเข้าทำลายกองทัพกรุงจักรวาลจนแหลกไปอีกทั้งยังพุ่งตรงไปต้องกายของท้าวอัศกรรณมาราจนขาดเป็นสองท่อนแต่ถึงกระนั้นก็ไม่อาจสังหารเจ้ากรุงจักรวาลได้ ร่างที่ขาดเป็นสองท่อนนั้นกลับกลายเป็นพญายักษ์สองตนลุกขึ้นขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน
น้อยรู้จักข้าน้อยเกินไปเสียแล้วถึงทีข้าบ้างละ
ท้าวอัศกรรณทั้งสองตนกวัดแกว่งคทาวุธจนลุกเป็นเปลวเพลิงเข้าโจมตีพลทหารวานรอย่างไม่ลดละทำให้ทั้งพระรามและพระลักษณ์ต้องรีบลงจากรถศึกเข้าต่อกรกับสองพญายักษ์ พระรามเหยียบบ่าพร้อมกับเงื้อพระศรอีกมือหนึ่งจับเศียรยักษ์เอาไว้ส่วนพระลักษณ์ก็เหยียบเข่ายักษ์อีกตนพร้อมกับเงื้อคันธนูในพระหัตถ์ขวาทั้งสองพระองค์ใช้พระศรฟาดลงที่กายยักษ์ทั้งคู่ ทำให้ร่างกายขาดออกจากกันเป็นสี่ท่อนแล้วล้มลงกับพื้นแต่นั่นก็หยุดพญายักษ์ไม่ได้ร่างทั้งสี่ท่อนของเจ้ากรุงจักรวาลนั้นกลายเป็นสี่ร่างต่างก็พุ่งเข้าต่อสู้กับพระรามและพระลักษณ์ทั้งสองฝ่ายต่างรับต่างตีกันสับสนและแล้วทั้งสองพระองค์ก็ได้จังหวะจับตัวขุนยักษ์ทั้งสี่ไว้ได้พระรามเหยียบยักษ์สองตนไว้ส่วนพระลักษณ์ก็เหยียบไว้ได้อีกสองตนแล้วฟาดคันศรลงไปจนร่างกายขุนยักษ์ทั้งสี่ขาดออกเป็น8ท่อน แล้วก็เป็นอีกครั้งที่เกิดท้าวอัศกรรณมาราขึ้น8ตนโผนเข้ามาหมายสังหารพระองค์สองพี่น้องไม่ว่าจะฟันจะแผลงศรสังหารอย่างไรท้าวอัศกรรณมาราก็ยิ่งทวีจำนวนขึ้นจนถึงพันร่างแล้วสิหนาเจ้าลักเอาอย่างไรกันดีขุนทหาร18มงกุฎเห็นเช่นนั้นจึงตรงเข้าช่วยต่อสู้ด้วยความโมโห
โอ้ยกระไรกันนี่ยิ่งตายยิ่งเกิดยิ่งลุกขึ้นมาชิงชัย
ยิ่งการต่อสู้ยืดเยื้อไปมากเท่าไหร่ฝ่าย18มงกุฎก็อ่อนใจมากขึ้นเรื่อยๆพระรามเห็นไม่ได้การจึงได้ถามพญาพิเภกท่านพิเภกเรานั้นปราบเหล่ายักษ์มาก็มากถึงแม้จะเป็นพญาทศกัณฐ์ที่ถอดดวงจิตทำให้ข้าไม่ตายก็ยังสังหารจนสิ้นได้แต่กับองค์ท้าวอัศกรรณผู้นี้เรานี่สงสัยจริงว่าฤทธิเดชเวทนั้นเป็นไฉนยิ่งฆ่าก็ยิ่งเป็นมากขึ้นเช่นนี้พิเภกทูลว่า
ขอเดชะท้าวอัศกรรณผู้นี้ทรงเคยได้รับพรจากองค์อิศวรให้เป็นดังนี้พระเจ้าค่ะแต่ในคราที่ประสาทพรนั้นมีเทพบุตรองค์หนึ่งได้ทักท้วงขึ้นว่า
พระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ทรงประทานพรดังนี้คุณยักษ์จะยิ่งกำเริบต่อไปก็อาจเบียดเบียนให้เดือดร้อนไปทั่วถึงมาดแม้นเป็นพระนารายณ์อวตารก็อาจมิอาจสังหารได้หนาพระเจ้าข้า
ดังนี้พระอิศวรจึงได้มีเทวบัญชาว่าแม้นผู้ใดตัดกายขาดแล้วกวาดลงคงคาอสุราตนนี้ก็จะสิ้นชีวีพระเจ้าค่ะ
พระรามได้ฟังก็ทรงยินดีพระองค์แผลงศรพรหมาสตร์ออกไปตัดร่างกายทั้งพันของท้าวอัศกรรณมาราแล้วลมกรดที่เกิดจากการแผลงพระศรก็หอบเอาชิ้นส่วนร่างกายทั้งหมดนั้นลงแม่น้ำไปก็เป็นอันสุดสิ้นชีวิตของเจ้ากรุงจักรวาล เทวดานางฟ้าทุกราศีต่างก็ยินดีดีดสีตีเป่าขับร้องโปรยปลายดอกไม้ทิพย์สรรเสริญพร้อมกับอำนวยอวยพระพรพระรามและพระลักษณ์ชื่นชมบุปผาทิพย์นั้นแล้วจึงพากันขึ้นรถเวชยันต์เสด็จกลับไปยังอุทยาน เมื่อไปถึงสวนขวัญมาตุลีเทวบุตรก็ได้เอ่ยแก่พระรามว่า
บัดนี้สงครามได้สิ้นสุดลงแล้วด้วยการล้างโคตรวงยักษาโลกาสงบสุขตัวข้าจึงขอทูลลาพระองค์ผู้ทรงเดชกลับคืนสวงสวรรค์
ร่ำลากันแล้วพระมาตุลีก็ขึ้นรถเวชยันต์ขององค์อินขับเหาะกลับวิมานไปจากนั้นพระรามจึงหันมาตรัสว่าพญาพิเภกเสร็จศึกสงครามที่ขับเคี่ยวกันมาช้านานแล้วบัดนี้เราจะคืนสู่อยุธยาเสียทีตามที่ได้สัญญาไว้กับพระอนุชาทั้งสองว่า14 ปีจะกลับไปครองเมืองหากเราไม่ไปตามกำหนดทั้งพระพรตและพระสัตรุดจะวิ่งเข้ากองไฟหากเป็นเช่นนั้นพระมารดาทั้งสามคงโศกเศร้าเป็นแน่ นี่ก็จวนครบกำหนด14 ปีแล้วเราต้องรีบกลับไปให้ทันพิเภกทูลว่า
ข้าบาจะขอโดยเสด็จพระองค์ด้วยพระเจ้าข้าจะตามไปถวายรับใช้จนถึงพระนคร
พระรามจึงให้พิเภกช่วยหาฤกษ์ยามในการญาตราทัพพิเภกคำนวณแล้วก็ทูลว่า
เวลาย่ำรุ่งพรุ่งนี้ดวงจันทร์สถิตราศีมีน อาทิตย์ร่วมธาตุกับพฤหัสฤกษ์นั้นดียิ่งจะมีเสียก็ตรงที่อสุรินทราหูเล็งให้โทษแก่จันทร์ ข้าบาททำนายว่าจะมีข้าศึกมาแต่ผู้เดียวจะเข้ามาโจมตีทัพของพระองค์ในระหว่างทางที่เดินป่าพระเจ้าข้า
พระรามเอ่ยว่าเรานั้นไม่เกรงมือพวกชั่วร้ายดอกพญาพิเภกก่อนท่านจะไปกับเราท่านจงจัดเหล่าสุริวงศ์ยักษ์ผู้ซื่อตรงจงรักภักดีให้อยู่รักษาบุรีลงกาไว้ด้วยส่วนพญาสุครีบุตรพระอาทิตย์ขอให้ท่านจงเตรียมพลไว้ให้พร้อมสำหรับพรุ่งนี้ สุครีบรับพระบัญชาแล้วไปจัดขบวนพยุหบาทให้องคตคุมพล10 สมุทรเป็นทัพหน้าถัดมาเป็นทัพของพระลักษณ์คุมพล5 สมุทรทัพหลวงมีกองกำลัง27 สมุทรรวมถึง18 มงกุฎถัดมาเป็นทัพของพญาสุครีพคุมพล15 สมุทรส่วนคำแหงหนุมานคุมพล10 สมุทรเป็นกองหลัง ทางด้านพิเภกนั้นเมื่อกลับถึงนครลงกาก็มีบัญชาว่า
ท่านเสนาปวนาสูรท่านจงดูแลรักษาพระนครให้ดีจนกว่าเราจะกลับมาจงเกณฑ์โยธา5 สมุทรให้ไปส่งพระรามที่อยุธยากับเราด้วยอีกทั้งจงแต่งบุษบกแก้ว รถรองรถประเทียบไว้ตามลำดับแล้วให้พระมเหสีตรีชดาพระธิดาเบญกายให้นางจันทวดีชายาพระเชษฐากุมภกันและสุวรรณกันยุมาชายาของอินทรชิตร่วมไปกับพิชัยราชรถไปเข้าเฝ้าองค์พระอวตารที่อุทยานพร้อมกัน
เช้าวันใหม่ทั้งสามกษัตริย์อยุธยาต่างก็สรงน้ำแต่งองค์แล้วเสด็จมายังที่เกยพระรามและนางสีดาขึ้นประทับบนบุษบกแก้วส่วนพระลักษณ์เสด็จขึ้นราชรถครั้นได้ฤกษ์สุภมงคลแสงทองเริ่มเรืองรองบนท้องฟ้ากองทัพก็ค่อยๆเคลื่อนออกจากอุทยานไปพร้อมกับเสียงฆ้องเสียงปี่และเสียงโห่ร้อง จนกระทั่งกองทัพยกพลข้ามถนนที่จองไว้มาถึงอีกฝั่งหนึ่งจนครบแล้วพิเภกจึงทูลว่า
ขอเดชะอันถนนซึ่งพระองค์จองข้ามสมุทรไปนั้นเป็นดังทำนบปิดกั้นสัญจรทางน้ำเอาไว้ขอพระองค์ทรงตัดให้ขาดด้วยพระแสงศรให้คืนกลับเป็นท้องน้ำกว้างลึกเหมือนแต่ก่อนเถิดพระเจ้าข้าจะได้ปรากฏพระเกียรติยศสืบไปชั่วกัลปาขอพระองค์ทรงโปรดพระเจ้าข้า
พระรามทรงเห็นจริงตามคำของพญาพิเภกพระองค์จึงแผลงศรพลายวาดออกไปทำลายถนน เกิดเสียงสนั่นก้อนหินแหลกแตกกระจายไปทุกทิศจนทำให้เกิดระลอกคลื่นเป็นทางกว้างใหญ่ไปจนถึงนครลงกาเลยทีเดียว จากนั้นทั้งหมดก็หันหลังให้แก่พิชัยลงกา แล้วบ่ายหน้ากลับไปยังกรุงศรีอยุธยา
ในรามเกียรติ์ตอนนี้นะคะ พิเภกได้จัดรถรองและรถประเทียบไว้ในขบวนเสด็จกลับสู่กรุงศรีอยุธยาของพระราม แล้วอะไรคือรถรองอะไรคือรถประเทียบล่ะ รถรองก็คือรถที่ใช้ติดตามขบวนเสด็จ เป็นรถของบุคคลสำคัญค่ะ แต่ไม่ใช่รถขององค์ประธานในขบวน ซึ่งพระลักษณ์นะคะ เสด็จโดยรถรองนี้ค่ะ ส่วนรถประเทียบก็จะมีความหมายจำเพาะมากขึ้นนะคะ บางทีก็จะใช้เกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนานะคะ เช่นอัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญ หรือเป็นรถที่ใช้สำหรับสมเด็จพระสังฆราช หรือรถของฝ่ายใน ในสมัยโบราณนะคะ รถประเทียบก็จะเป็นรถที่มีวอหรือว่าหลังคาทรงจั่ว หรือที่เรียกว่าทรงคฤหะนะคะ ใช้เทียมม้าลากแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นรถประเทียบของเจ้านายชั้นสูง ก็จะมีความโอ่อ่าผูกม่านทอง แต่ถ้าเป็นของเจ้านายชั้นรองลงมาก็จะผูกม่านตาดสีธรรมดา แล้วใครบ้างล่ะที่มีสิทธิ์ใช้รถประเทียบ อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับพระมหากรุณาโปรดเกล้าค่ะ อย่าลืมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เราพบกับมีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ